ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมเลยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับกิจกรรมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วรู้ลงเข้ามาก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันหน่อยละกันนะครับแล้วก็เพิ่งลงเมื่อกี้ไปเองนะครับผมเป็นกิจกรรม skin ฟรีนะครับผมแล้วก็ฮีโร่ฟรีได้ทุกคนยกเซิร์ฟคนละห้าตัวด้วยกันนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นหรืออยากจะดูกิจกรรมนะครับผมก็สามารถตามไปดูได้เลยนะครับผมก็รวบรวมแล้วก็สรุปรายละเอียดกิจกรรมไว้แล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมในกิจกรรมที่จะมาวันนี้นะครับผมที่จะมารีวิวอีกหนึ่งคลิปเนาะก็คือเป็นกิจกรรมอัปเกรด skin นั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้เนาะ skin ใหม่ๆนะครับกลับมาเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะว่ามี skin อะไรบ้างนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปนะครับให้เรามารับของฟรีก่อนเนาะ login สะสมนะครับหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้วันละสองนะครับผมนะสองเหรียญอัปเกรดสีเงินฟรีนะครับผมมีสิบวันนะครับเราก็สามารถ login ได้สิบครั้งนะครับผมตัวนี้ก็แล้วแต่ดวงนะว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับส่วนกิจกรรมนะครับผมนั้นก็น่าจะอยู่มาแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับกิจกรรมเอาเข้าหรือยังยังไม่เข้าโอเคถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกัน <laughs> ไปกันเลยครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับผมนี่กิจกรรมอัปเกรด skin นะครับผมนะก็มีตั้งแต่ Heroic Limited ไป Legend Limited ส้ม Limited ส้ม Legend ไป Ultimate นะครับ login รับฟรีสูงสุด ห้าสิบ เหรียญและรับ สอง เหรียญฟรีทุกวันนะครับพิเศษนะครับใช้ทองเนี่ยสามารถซื้อเหรียญเงินได้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะโอเคกดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่มันก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมอัปเกรด skin แต่ว่าจะมาลองเล่นให้ดูเนาะว่าวันนี้มันมี skin อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะคุ้มไหมนะครับนี่โอเคผมไปเห็น skin ของ Tulen มาเนาะผมโคตรอยากได้นะครับ skin ทูเลนของเอ่อ Ultimate นะครับเดี๋ยวจะลองดูเนาะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ refresh นะครับผมนะเสียเก้าคูปองเลยนั่นเองนะครับผมนะก็แนะนำว่าอย่า refresh เอ่ เยอะนะครับผมนะเจอ skin ไหนที่โดนใจก็จัดไปเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคแล้วเราจะเจอเอาผมขออนุญาตไปเจอไอ้ skin ของชูเลนหุ่นยนต์เลยเนาะไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะอันนี้ refresh ไปแล้วเก้าคูปองนะครับผมเนี่ยเราจะลองนับ refresh ด้วยว่าเสียกี่คูปองนะครับครั้งที่สองครับผมโอเคยังไม่เจอทำไมเจอแต่คาเฟนี่วะเนี่ยครั้งที่สามครับยังไม่เจอนะครับผมแต่มีบัตเตอร์ไฟ ultimate นะครับตอนนี้ skin Supreme กลับมาให้แลกได้แล้วเนาะก็ใครที่เป็น main บัตนะครับผมนะก็สามารถเอา skin Supreme เนี่ยมาแลกได้นะผมคิดว่าคุ้มพอสมควรเลยนะครับโอเคครั้งที่สี่ครับ ยังไม่เจอนะครับบัตเตอร์ไฟนะครั้งที่ห้าครับ โอ้ยยังไม่ออกครับครั้งที่หก โอเคเจอแล้วนะครับผมนี่เป็น skin ตัวนี้นะครับผมนะ ultimate นั่นเองนะครับผมนะที่เป็น skin เอ่อชูเลนสีเขียวตัวนี้นะผมคิดว่าค่อนข้างสวยเนาะใช้ limited ส้มในการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่ง limited ส้มเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มเนาะเพราะว่ากลับมาในกล่องกิจกรรมแบบบางทีมีเก้าสิบเก้าคูปองก็มีแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถใช้นี้แลกได้นะครับผมนี่แล้วผมก็มี limited ส้มของชูเลนตัวนี้แล้วนะครับผมและที่สำคัญนะครับใช้แค่เหรียญเงินเท่านั้นนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ขาดอีกแค่ เอ่อต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดเหรียญเนาะเราจะซื้อเลยก็ได้นะครับผมนะเสียสองร้อยสามสิบสองคูปองถามว่าคุ้มไหมผมก็มองว่าคุ้มแล้วนะสำหรับสองร้อยสามคูปองนะครับผมนะอ๋อใช้สองร้อยตรงนี้บวกกับตรงนี้อีกสี่ร้อยสิบสี่คูปองก็จะเป็นหกร้อยเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นหกร้อยสี่สิบหกคูปองแต่ราคาที่ตอนนั้นเอามาลดก็อยู่ที่หกเก้าเก้านะฮะก็เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามันจะมีกิจกรรมที่คุ้มกว่านี้ไหมนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปซื้อของก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็มันจะมีของรางวัลนะครับผมนะก็คือตรงเนี้ยมันสามารถมาซื้อแพ็คต่างๆได้นะทุกคนนะมันก็จะประหยัดเหรียญและประหยัดเออคูปองของเราไปได้นะครับเขาบอกว่าใช้เหรียญทองซื้อได้นะครับนี่เห็นไหมเหรียญทองซื้อได้นะครับผมใครมีเหรียญเยอะอย่างเช่นผมห้าแสนเหรียญคุ้มมากนะครับผมนะซื้อได้ห้ากล่องแค่ ห้าพัน เหรียญเท่านั้นดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับได้มาแล้วห้ากล่องครับกดเปิดไปทีเดียวครับผม ดูซิว่าได้เท่าไหร่ครับ ปรับอ๋อ ได้มาสิบแปดเองเหรอเฮ้ย <laughs> ห้ากล่องได้มาสิบแปดเองเหรอหรือว่ามันบั๊กมาว่าเปิดได้ทีละกล่องอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผม ผมไม่มั่นใจเลยนะครับผม <laughs> รู้สึกโอ้โหเซ็งเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นแพ็คเจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับเดี๋ยวเราจะลองคำนวณให้หมดด้วยเนาะโอเคแพ็คนี้นะฮะเราจะได้การันตีนะครับเหรียญเงินสามสิบนะครับผมแล้วก็เหรียญทองห้านะครับบวกไปอีกเจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับแล้วก็แพ็คนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเนาะได้เหรียญเงินแค่ห้าเองนะครับผมนะหรือว่าจะลองไปสุ่มกล่องนี้ก็ได้นะครับลองลองดูเนาะสองเหรียญนะครับผมนะสองคูปองนะครับได้หนึ่งอันนะครับอันนี้เก้าคูปองเนาะถ้าเกิดสมมติเราได้แค่สามอันก็ไม่คุ้มแล้วนะครับผมนะเพราะว่าสามอันตรงนี้นะครับผมนะมันต้องเสียแค่หกคูปองเนาะขาดทุนด้วยนะครับเดี๋ยวลองลองซื้อดูซื้อลองดูซื้อดูหนึ่งกล่องก่อนว่าอัตราการ drop มันประมาณไหนนะฮะ อันนี้เสียไปอีกหนึ่งกล่องครับโอเคได้สามไม่ค่อยคุ้มนะฮะเราลองดูอีกทีหนึ่งอ่ะเสียไปอีกเก้าคูปองครับ ดูสิกดไปเลยอ้อได้ห้าอันนี้ก็โอเคนะครับผมไม่แย่นะ โอเคขอลองสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับสามครั้งจะได้รู้ rate เนาะว่าเอ้ยสาม สามเนี่ยได้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อ๋ออันนี้ห้านะครับผมนะก็โอเคไม่แย่นะสำหรับตรงนี้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็เสียคูปองไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปทีเดียวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้ากิจกรรมเดิมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่หน้ากิจกรรมเดิมแล้วนะครับผมนะจากเหรียญตอนนี้ผมมีเหรียญเงินอยู่ที่แปดสิบสามเหรียญนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมขอบอกก่อนนะครับใครที่รอได้ก็รอนะทุกคนนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าไอ้กล่องห้าไอ้ที่ใช้เหรียญเนี่ยมันจะ refresh ทุกวันหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ login วันละสองเหรียญเนี่ยได้ทุกวันแน่นอนก็กิจกรรมนี้นะครับผมนะยาวไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเลยนะครับผมก็คือสิ้นเดือนเนาะใครไม่รีบนะครับรอไปช่วงนั้นก็ได้เดี๋ยวจะมี refresh ถูกลงอีกนะครับเหลือแค่หนึ่งคูปองเนาะแต่นี้ผมจะมาทำคลิปไงก็เลยจะมารีวิวให้ดูคร่าวๆเผื่อใครที่อยากจะลองสุ่มตอนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจัดเลยครับผมในนี้เสียเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบคูปองได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้อีกสี่หนึ่งสี่นะครับผมนะไปเดี๋ยวลองดูซิว่าคุ้มไหมนะครับผมนะผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะไม่คุ้มยังไงไม่รู้นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรทุกคนนะก็ลองอัปเกรดไปก่อนนะครับโอเคได้มาแล้วนะครับยินดีด้วยคุณได้รับ skin นะครับของรางวัลก็จะถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองสรุปให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมเสียคูปองในการเล่นกิจกรรม skin ทูเลนเนี่ยไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเสียไปทั้งหมดนะครับหกร้อยแปดสิบสี่คูปองนั่นเองนะครับผมนะถามว่า ถูกกว่าเดิมไหม <laughs> ก็ต้องบอกยอมรับตรงนี้ว่าตัวเลขมันบอกอยู่แล้วนะว่าถูกกว่าเดิมนะครับแต่ถูกกว่าเดิมแค่ประมาณสิบคูปองเนาะตรงนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมสุ่มไปนะครับไอ้หก หกสี่หกอ่ะมันยังคุ้มกว่านี้เลยเนาะที่แบบเราไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มนะครับไม่ต้องไปสุ่มกล่องนะผมแนะนำว่าสุ่มกล่องนี้น่าจะเปลืองตังค์นะครับมาซื้อเหรียญตรงนี้ไปเลยดีกว่าตรงๆอาจจะคุ้มกว่าได้เลยนะครับผมนะส่วนไอ้แพ็คตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าเนาะเจ็ดสิบเก้าคูปองนะครับตัวนี้ก็ลองทุกคนลองตัดสินใจดูเองแต่ว่าบาง skin เนี่ยมันก็จะคุ้มนะครับอย่างเช่นเนี่ย skin ของลอเรียวตรงเนี้ยมันก็อาจจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับผมอะไรแบบนี้เนาะก็ตรงนี้นะฮะก็สามารถลองมาลองเล่นกันได้นะครับแต่ส่วนตัวก็ยังไงก็ถือว่าคุ้มอยู่ดีเพราะว่าเราซื้อในราคาที่ถูกกว่า skin มานั่นเองนะครับผมนะถ้าเกิดเรารอได้หรือเราใจเย็นๆเนี่ยก็อาจจะได้ถูกกว่านี้อีกด้วยซ้ำนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้ก็แนะนำว่ายังไงก็คุ้มนั่นเองนะครับผมนี่ก็ได้มาแล้วนะครับ skin ของ ทูเลนนั่นเองนะครับได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.